สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Napisa Juipitak รหัสนักศึกษา 63020031 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชาสถาปัตยกรรมและการวางแผน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอโครงการบ้านพักอาศัยชั้นเดียวริมคลอง กลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาศาสตราจารย์วัชรีสวามิวัฒน์ค่ะ โดยโครงการนี้มีชื่อว่าเรือนแก้วเจ้าจอมค่ะ ซึ่งมีที่มาจากแก้วเจ้าจอมเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เรานำมาปลูกในบ้านหลังนี้ค่ะ แต่ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเรือนแก้วก็มีที่มาจากองค์ประกอบของตัวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากกระจกเป็นวัสดุส่วนใหญ่ในการตกแต่งค่ะ เช่นช่องเปิดแสงบริเวณหลังคาจั่วของมะนิลานะคะ แล้วก็บริเวณทางเชื่อมเนี่ยก็จะมีการใช้อะคริลิกใสเป็นหลังคาที่โชว์จันทันและแปค่ะ รวมถึงประตูและหน้าต่างส่วนใหญ่ของบ้านหลังนี้ก็จะมีการใช้เป็นกระจกเพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติ จึงเป็นที่มาของเรือนแก้วที่ประกอบกับต้นแก้วเจ้าจอม รวมกันเป็นเรือนแก้วเจ้าจอมนั่นเองค่ะ ในส่วนของ user นะคะ ก็จะมีคุณพ่อนะคะเป็นสถาปนิกค่ะ และก็เป็นเจ้าของบริษัท คุณแม่เป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นนักเขียนบล็อกเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็ลูกชาย1คนค่ะ ยังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ในส่วนของ Site Analysis นะคะ ก็ที่ดินโครงการเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ถนนฉลองกรุง แขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีไซต์เนี่ยจะมีขนาด 37 คูณ 27 ตารางเมตรค่ะ ทางด้านทิศเหนือนะคะ ตรงทางด้านทิศเหนือของไซต์เนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะ แล้วก็ทางด้านทิศใต้เนี่ยจะเป็นคลองประเวศบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกก็จะเป็นขอบเขตที่ดินข้างเคียงค่ะ ซึ่งตามกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะคะ ก็กำหนดให้อาคารเนี่ยที่มีการก่อสร้างประตูหน้าต่างเนี่ยมีระยะห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่า 3 เมตรทุกด้านค่ะ และอาคารที่ก่อสร้างใกล้แหล่งน้ำสาธารณะในที่นี้ก็คือคลองประเวศบุรีรมย์นะคะ ก็จะต้องร่นแนวอาคารให้ห่างจากแหล่งน้ำเนี่ยไม่น้อยกว่า 6 เมตรค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ บ้านของเราจะเป็นบ้านไทยยกใต้ถุนสูงนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นจากดินแล้วก็น้ำท่วมค่ะ ซึ่งชั้นใต้ถุนเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ทั้งหมด 2 คันค่ะ มีห้องเก็บของนะคะ อยู่ชั้นล่างแล้วก็มีลานซักล้างค่ะ ซึ่งชั้นล่างเนี่ยก็จะมีการ ซึ่งชั้นล่างเนี่ยก็จะมีการพอกเสาสูงทั้งหมด 1.2 เมตรทุกต้นค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ชั้น 2 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 โซนนะคะ ได้แก่ Public Zone ค่ะ Semi Public Zone ค่ะ และ Private Zone ค่ะ ซึ่งเมื่อเปิดประตูออกไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องน้ำรวมค่ะ แล้วก็ห้องครัวไทย และเมื่อเดินต่อไปก็จะเป็นบันไดหลังบ้านหรือว่าบันไดขึ้นครัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นโถงโล่งค่ะ ที่เป็นทางเชื่อมระหว่างส่วนของ Semi Public Zone แล้วก็ Private Zone ค่ะ โถงโล่งนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่มีหลังคาอะคริลิกใส ซึ่งเปิดรับแสงจากทุกทิศทาง ใช้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าเมื่อต้องการทานข้าวนอกบ้าน หรือว่ามีแขกมาเยือนนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของ private zone ค่ะ อันนี้เป็นห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีการเชื่อมต่อกับห้องแต่งตัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะสามารถเดินทะลุถึงกันได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องออกมาบริเวณโถงตรงนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะนี่จะเป็นโถงพักผ่อนค่ะของสมาชิกในครอบครัว ก็จะมีความเป็นส่วนตัวกว่าโถงกลางเมื่อกี้นะคะ ก็ อยู่ระหว่างห้องนอนพ่อแม่กับห้องนอนลูกค่ะ ซึ่งห้องนอนลูกก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ไป ค่ะในส่วนของ landscape นะคะ เราเลือกปลูกต้นแก้วเจ้าจอมไว้บริเวณกลางบ้านค่ะ หรือว่าบริเวณหน้าโถงโล่งนะคะ เพื่อให้ได้ทั้งความร่มเย็นแล้วก็ได้กลิ่นหอมของดอกแก้วเจ้าจอมด้วยค่ะ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ในบริเวณทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ แล้วก็เพื่อใช้ในการบังแสงแดด แล้วก็ทำให้บ้านดูร่มเย็นค่ะ ค่ะในส่วนของรูปตัดนะคะ รูปตัดเนี่ยรูปตัด A เราเป็นการตัดบริเวณหน้าบ้านนะคะ มองเข้าไปโดยตั้งใจตัดให้ผ่านถึงบริเวณห้องนั่งเล่นแล้วก็ private zone ของพ่อแม่นะคะ ฝั่งห้องนั่งเล่นเนี่ยและฝั่งห้องนั่งทานอาหารนะคะ ก็จะมีการตีฝ้าใต้แปรตามแนวจันทัน เพื่อโชว์โครงหลังคานะคะ แล้วก็ทำให้สเปซภายในห้องเนี่ยดูสูงขึ้นค่ะ แล้วก็โปร่งโล่งสบายค่ะ ในส่วนของพื้นนะคะก็จะใช้เป็นคานแนวเดียวกันทั้งบ้านค่ะ แล้วก็ตีตรงตรงข้ามกับคานใช้ขนาด 2 นิ้วคูณ 6 นิ้ว ตีห่าง 0.5 เมตรค่ะ ยกเว้นห้องน้ำนะคะ บริเวณห้องน้ำตรงนี้มีการลดระดับตรงนะคะ เป็น 2 นิ้วคูณ 3 นิ้วค่ะ แล้วก็ตี 0.3 เมตรค่ะ ตีห่าง เพื่อที่จะให้ก่อกระบะขึ้นมาป้องกันน้ำรั่วและก็น้ำซึมค่ะ ส่วนรูปตัด B ด้านบนนะคะ ก็ตัดให้ผ่านห้องนอนของพ่อแม่ระเบียงส่วนรวมแล้วก็ห้องนอนของลูกค่ะ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นการตีฝ้าป้ายอาเสทั้งหมดค่ะ ไม่โชว์โครงสร้าง ค่ะในส่วนของรูปด้านนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงวัสดุที่เราเลือกใช้นะคะ ก็คือผนังไม้ค่ะ จะเป็นไม้สักตีตามนอนซ้อนเกล็ดค่ะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นไม้สักเช่นกันค่ะ เพื่อความแข็งแรง หลังคานะคะ เราจะมุงด้วยกระเบื้องนิวสไตล์ขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรค่ะ มีระยะแปอยู่ที่ 27-29 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความชันของหลังคาบ้านเรามีอยู่ที่ 30 องศาค่ะ ซึ่งรูปด้านทั้ง 4 ด้านก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ในส่วนของ Perspective นะคะ โดยเปอร์ภายนอกเนี่ยเราก็จะเป็นมุมมองจากหน้าบ้านที่มองเข้าไปในบ้านนะคะ ซึ่งก็ จะมองให้เห็นต้นแก้วเจ้าจอมที่เราตั้งใจจะให้เป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีการเห็นบันไดที่เชื้อเชิญให้ขึ้นไปยังบ้านค่ะ ในส่วนของ Perspective ภายในนะคะ เราก็เลือกแสดงบริเวณห้องนั่งเล่น และก็ห้องทานอาหารค่ะ โดยเราโชว์โครงสร้างให้เห็นถึงการโชว์โครงสร้างหลังคา แล้วก็ให้เห็นเฟอร์นิเจอร์ข้างใน ว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างไทยกับ colonial ค่ะ ส่วน Perspective ด้านอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ก็มีการ ทำให้เห็นว่าด้านนอกเนี่ยสามารถเปิดออกไปชมทิวทัศน์ที่สวยงามได้จากระเบียงด้านนอกค่ะ และต่อไปก็เป็นส่วนของโมเดลค่ะ ในส่วนของโมเดลนะคะ โมเดลจำลองเป็นโมเดลคอนขนาด 1:50 ค่ะ ก็จะโชว์ให้เห็นโครงสร้างต่างๆ ภายในบ้านทั้งพื้น ตรงคาน เคร่าผนัง เสา ประตูหน้าต่าง และก็โครงสร้างหลังคาอย่างละเอียดค่ะ ก็ดิฉันขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ